ในช่วงวิถีอาเซียนวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับนักวิชาการค่ะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในแง่ของการค้าการลงทุน รวมถึงประเด็นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่งเป็นการสรุปให้เห็นถึงภาพรวมนะคะ ก่อนที่ประเทศในอาเซียนจะรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในช่วงปลายปีนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการรวมตัวของอาเซียนนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ การรวมตัวกันของอาเซียนนะคะทำให้กลุ่มภูมิภาคนี้มีอำนาจทางการเมืองการเงินมากขึ้น แต่แน่นอนค่ะอาเซียนนั้นก็จะต้องไปทำงานร่วมกับประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อขยายเรื่องของการค้าเศรษฐกิจและการลงทุน และหนึ่งในประเทศที่อาเซียนจะไปร่วมมือด้วยนั่นก็คือประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรประภัสร์เทพชาตรี ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะว่าช่วงปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาเซียนกับจีนนั้นมีความสัมพันธ์ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้มาพูดคุยกับอาจารย์กัน สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ จีนนี่เป็นมหาอำนาจทั้งด้านของจำนวนประชากร ทั้งเรื่องของอำนาจทางเศรษฐกิจนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับจีน อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับก็คือว่า อาเซียนนี่ก็มีความสัมพันธ์กับหลายๆมหาอำนาจนะครับทั้งจริงๆก็กับสหรัฐกับญี่ปุ่นกับอินเดียแล้วก็จะมีกรอบอาเซียนบวกสามบวกหกบวกแปดอะไรเยอะแยะนะฮะแต่ว่าถ้าถ้าจะบอกว่าอะไรคือประเทศที่ตอนนี้ที่ที่จะเป็นประเทศที่สำคัญที่สุดสำหรับอาเซียนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราควรจะไฮไลท์สำหรับ ปีที่ผ่านมาเนี้ยก็น่าจะเป็นจีน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ได้ ขยายตัวได้กระชับแน่นแฟ้นขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะฮะอาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยก็ได้เพราะการค้าเนี่ยนะครับระหว่างอาเซียนกับจีนเนี่ยก็เพิ่มขึ้น
อือฮึค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี
อือฮึค่ะ
ปริมาณการค้าตอนนี้ก็มหาศาลระหว่างอาเซียนกับจีนจีนตอนนี้ก็กลายเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของอาเซียนไปแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับนั้นขณะนี้เนี่ยมันก็กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในช่วงปีที่ผ่านมานะครับในเรื่องการค้า
ค่ะ
ในเรื่องการลงทุนจีนก็กำลังจะมาลงทุนในอาเซียนมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
โดยเฉพาะยิ่งการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยจีนเขาก็มีแผน ว่าเขาอยากจะเชื่อม ทางจีนตอนใต้เนี่ยกับอาเซียน
อือฮึค่ะ
โดยจะมี เส้นมีโครงการเส้น สร้างทางรถไฟสร้างถนนสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็และอาเซียนเองก็มองว่าอาเซียนก็จะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งสองฝ่ายก็เลยจะร่วมมือกันใหญ่เลยในเรื่องของการสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้น
อือฮึค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจที่ในช่วงปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างอย่างมากเลยระหว่างอาเซียนกับจีน
อือฮึค่ะ
นะ แต่ว่า ก็เป็นก็เป็นเรื่องที่แปลกนะเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์อาเซียนกับจีนเนี่ยแม้ว่าจะมีในด้านดีก็คือในด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีด้านลบก็คือด้านด้านความมั่นคง
ค่ะ
ด้านความมั่นคงนั้นเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาทะเลจีนใต้
อือฮึค่ะ
ที่อาเซียนประเทศอาเซียนบางประเทศเนี่ยก็มีความขัดแย้งกับจีนในเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
ก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็มาเลเซีย
ค่ะ
นะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ยังคง เดินหน้ายืนยันว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นของจีนทั้งหมด นะครับแล้วก็มีความตึงเครียดเกิดขึ้นหลายครั้ง
ค่ะ
นะระหว่างจีนกับกับเวียดนามกับฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
หลังๆอเมริกาก็เข้ามายุ่งด้วยก็เลยทำให้ เรื่องมันชักจะบานปลายกันไปใหญ่
อือฮึค่ะ
นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาเซียนกับจีนนี่ก็รู้ดีว่าก็ไม่อยากจะทำให้ปัญหานี้มันลุกลามบานปลาย
อืมอือฮึค่ะ
ก็พยายามที่จะกลับมาเจรจากันในช่วงปีที่ผ่านมานะครับทั้งการเจรจาในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสซึ่งก็ไทยตอนนี้ก็เป็นประเทศผู้ประสานงานอาเซียนจีนอยู่
อือฮึ อือฮึค่ะ ค่ะ
นะครับมีการประชุมในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศมีการประชุมในระดับผู้นำประเทศ
ค่ะ
ก็เนี่ยก็ก็คุยกันในเรื่องเดียวกันว่าเราจะทำยังไงที่จะ
อืม
คลี่คลายปัญหานี้
ค่ะ
นะก็มีการคุยกันในเรื่องว่าเราจะมีการทำ ไอ้ปฏิญญาในเรื่องทะเลจีนใต้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็จะพยายาม
Code of Conduct อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะ เดินหน้าสู่การเจรจาที่จะให้มี Code of Conduct
ค่ะ
นะครับเป็นกติการะหว่างกันแล้วก็พยายามขณะนี้ก็มีการมองไปนะครับว่าอาจจะมีการเจรจาในเรื่องของการที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันจากทะเลจีนใต้
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ก็คือก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันหรือว่าเป็นของใครแต่เรามาใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของแก๊สธรรมชาติเรื่องของน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์อาเซียนจีนที่ได้เริ่มที่จะคุยกันมาเจรจากันในเรื่องของความขัดแย้งตรงนี้
อืม อือฮึ
นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ฮะ
มีทั้งในแง่บวกและในแง่ลบนะคะแต่ก็หวังว่าทุกประเทศนั้นน่าจะหาทางออกร่วมกันได้โดยใช้เวทีของอาเซียนนั่นเองนะคะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะจากนี้ไปก็ต้องติดตามดูนะคะว่ากลไกอาเซียนที่มีอยู่นั้นจะสามารถคลี่คลายปัญหาที่ประเทศสมาชิกอาเซียนมีกับจีนได้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาข้อพิพาทเรื่องของทะเลจีนใต้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ประภัสร์มากนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ